สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมมาวิเคราะห์กันหน่อยสถานการณ์ของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งช่วงสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับวันละสี่คู่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นโปรแกรมที่น่าติดตามมากๆเพราะว่ามันเป็นเกมที่จะต่อเนื่องสู่ช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับการแข่งขันในเลกแรกมันก็จะเป็นเกมที่ชี้วัดสำหรับตำแหน่งหัวตารางและก็ท้ายตารางแล้วเลขสองเนี่ยนะครับจบแบบไหนก็ตามผมบอกเลยนะครับตลาดรอบนี้คึกคักแน่นอนครับเน้นย้ำกันเลยและสุดสัปดาห์นี้มีเกมที่น่าสนใจเป็นบิ๊กแมตช์สองคู่มี story ที่ดีอยู่หนึ่งคู่เขาเรียกว่าจังหวะนรกอาจจะเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือเปล่าน่าติดตามสำหรับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนในการดวลกับอดีตต้นสังกัดเก่าคือการท่าเรือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาเคยทำการท่าเรือมาก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ออกไปทำทีมอื่นจากนั้นมาอยู่กับ บี จี ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ไปอยู่กับการท่าเรืออีกรอบหนึ่งท่ามกลางองค์ประกอบของทีมที่ดีแต่สุดท้ายแล้วครับมันไม่ได้ชี้วัดผลแล้วครับว่าคุณไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาอันสั้นซึ่งมันก็มีปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่ได้ผิดเพียงแค่ตัวของโค้ชโอ่งมันมีปัจจัยที่ฟุตบอล ต้องแก้ไขไม่ใช่เพียงแค่ตัวโค้ชอย่างเดียวโค้ชคนเดียวเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดในเคสของทางโค้ชโอ่งหลังผลการแข่งขันในเกมคู่นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เพิ่มเติมไปด้วยแต่คู่อื่นๆก็ติดตามนะครับโค้ชแบนเจอมาริโอยูรอฟสกี้อันนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราไปไล่เรียงดูความพร้อมแต่ละคู่ตามเวลาและวันที่แข่งขันกันหน่อยครับผมขอเริ่มต้นที่วันเสาร์ครับยี่สิบพฤศจิกายนนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดเกมคู่นี้ครับเตะกันที่ช้างอารีนานะครับ ห้าโมงครึ่งซึ่งปราสาทสายฟ้าเนี่ยจะรับการมาเยือนของจงอางพยองคู่นี้ดูกันสดๆได้ที่ เอ ไอ เอส Play ช่องทางเดียวบุรีรัมย์เนี่ยสะดุดมาสามเกมแล้วนะครับไม่ชนะใครเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเกมล่าสุดก็บุกแพ้ชลบุรีอีกศูนย์ต่อสองผ่านสิบสามนัดชนะแปดเสมอสองแพ้สามมียี่สิบหกคะแนนหล่นมารั้งรองจ่าฝูงทีมของอเล็กซานเดรกาม่าจะได้เรบินซูราก้ากลับมาจากการรับใช้ทีมชาติอิรักก็จะมาเสียตำแหน่งปราการหลังตัวสุดท้ายแต่ต้องเช็คอีกทีนะครับว่าพีรดลฉ่ำรัศมีพร้อมหรือเปล่าส่วนดีเกาเจ็บยาวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเล่นไม่ได้แน่นอนแกนหลักก็ต้องเดาใจกาม่าว่าเกมรุกจะจัดแบบไหนนะครับซามูเอลโรซา น่าจะกลับมาสตาร์ตตัวจริงหรือเปล่าโดยมีไมคอนมาเกวสสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาพร้อมในการเป็นทางเลือกส่วนทีมเยือนของคาร์ลอสเอดูอาโดแพ้คาบ้านให้กับแบงคอกยูไนเต็ดแบบดราม่าเลยนะครับศูนย์ต่อหนึ่งก็เป็นเกมที่ทดเวลาเจ็บถึง ยี่สิบเจ็ด นาทีพร้อมกับการลงโทษผู้ตัดสินและผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ หลังจากที่มีการเป่าให้จุดโทษแบบผิดพลาดภาพรวมผลงานของทีมตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม ครับชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ เจ็ด มี สิบสี่ แต้มเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาตัวติดโทษแบนแต่ว่ามือกาวเบอร์หนึ่งอย่างจิรวัฒน์วังทพันธ์เนี่ยยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นธีรัตน์นาคชำนาญพ้นโทษแบนกลับมาเฝ้าเสาเช่นเดียวกับดักลาสโคโบที่ยังต้องพักต่อแต่ว่าเกมรับเนี่ยมีโจโชกรอมเมนเป็นแกนหลักกลางสนามก็จะมีปานเดชาเงินประเสริฐกับอัธวิทย์สุขช่วยปั้นเกมแล้วที่เด็ดคู่หน้าจักริดพาลพลกับอิฟซันเมโลดาวยิงประจำทีมที่ซัดไปแล้วแปดลูกเป็นตัวชูโรงสองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันในแมตช์อย่างเป็นทางการมีเคยพบกันตอนอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าบุรีรัมย์ยิงชนะไป แปด ประตูต่อศูนย์เลยนะครับแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยมันอุ่นเครื่องแบบที่เอาความเคลื่อนไหวเอาร่างกายซะมากกว่านัดเนี้ยเป็นเกมที่คาร์ลอสเอดูโดก็คงจะมั่นใจพอสมควรเหมือนกันหลังจากที่ลูกทีมจับจังหวะการเล่นในไทยลีกได้แล้วรู้วิธีการและสไตล์ของตัวเองว่าควรจะผ่อนหนักผ่อนเบาตรงไหนบุรีรัมย์เองนะครับก็เป๋ๆมาเอาเป็นว่าเล่นในบ้านโจทย์อื่นไม่มีแล้วนะครับต้องสามแต้มอย่างเดียวจะสวยไม่สวยค่อยว่ากันแต่ยังไงต้องชนะเอาไว้ก่อนต่อกันที่เกมคู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้ครับเตะตอนหกโมงเย็นรับการมาเยือนของช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี คู่นี้ถ่ายทอดสองช่องทางนะครับททบห้า เอช ดี วัน กับ เอ ไอ เอส Play สมุทรปราการในบุกไปแพ้ บี จี ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้ไม่ชนะใครสามนัดติดสถานการณ์ก็หล่นไปอยู่ที่สิบสองครับผลงานสิบสามนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ห้าเก็บไปได้สิบสี่แต้มเกมนี้อิชิหมดสิทธิ์ใช้งานเจริญศักดิ์วงกรที่ปิดเทอมยาวไปแล้วอยู่ระหว่างการพักฟื้นจากการผ่าตัดนะครับส่วนสองแข้งญี่ปุ่นไดสเกะซากาอิกับยูโตะโอโนะยังต้องเช็คว่าจะพร้อมหรือไม่เช่นเดียวกับชยวัฒน์ศรีนาวงศ์กัปตันทีมที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ทำให้ความหวังแดนหน้าก็ฝากไว้ที่เอเลียนโดรกอนซาก้ากับพัสพลเฉิดวิจิตรส่วนทีมเยือนปัญหานอกสนามก็มีเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะข่าวลือเรื่องของกุนซือคนใหม่และอนาคตของอเดบโยกาเดโบถึงตรงนี้จนแล้วจนรอดนะครับวันที่ผมทำคลิปเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวการประกาศออกมาจากสโมสรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องวงในอยู่เอาไว้ผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับส่วนผลงานนัดล่าสุดคือบุกแพ้โปลิสเทโรไปศูนย์ต่อหนึ่งทำให้แพ้ในลีกติดต่อกันเจ็ดเกมรวดจมอยู่รองบ๊วยของตารางมีเพียงเจ็ดคะแนนจากชัยชนะหนึ่งนัดเสมอสี่และแพ้ไปแปดเกมสภาพทีมนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบสี่ใบเกมรุกต้องพึ่งดานิโลอาเวสรวมถึงรัชนาถอรัญญไพโรจน์เป็นตัวความหวังเจอกันมาสิบสองนัดนะครับสมุทรปราการชนะเจ็ดสุพรรณชนะสามและเสมอไปส สอง ส่วนซีซั่นที่แล้วเลกแรกสุพรรณบุกชนะ สองหนึ่ง ส่วนเลกสองสมุทรปราการก็บุกไปชนะคืนด้วยสกอร์เดียวกันไม่มีเกมไหนแล้วนะครับที่อิชิอิจะต้องคว้าสามแต้มแบบไม่มีเงื่อนไขครับถึงแม้ว่าสภาพทีมของอิชิอินั้นอาจจะมีผู้เล่นตัวเก่าที่เป็นรองสุพรรณแต่เชื่อนะครับว่าสุพรรณเป๋ๆอยู่ตอนนี้ถ้าอิชิอิเก็บไม่ได้เลขสองต้องเติมตัวเพิ่มแล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะสุ่มเสี่ยงต่อการต้องไปลุ้นในโซนล่างของตารางเพราะว่ารูปแบบวิธีการแท็กติกของทีมเนี่ยผมดูแล้วรายละเอียดในการเล่นดีมากนะครับเจอทีมใหญ่ก็ไม่ได้เป็นรองแต่คุณภาพผู้เล่นเนี่ยแหละครับในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็จังหวะเกมในการยืนระยะตรงนี้ครับมันเป็นรองทีมอื่นอยู่แต่ผมเชื่อลึกๆนะครับว่าเกมนี้อิชิมีโอกาสนะครับที่จะคว้าถึงสามคะแนนได้เลยคู่ต่อมาหกโมงตรงนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจเหมือนกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาจังหวัดนครราชสีมาสวัสดิ์แคทนครราชสีมาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมฟอร์มแรงอย่างชลบุรี เอฟ ซี คู่นี้สดสองช่องทางนะครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ความพร้อมของเจ้าถิ่นโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นอดีตนักเตะของชลบุรีนะครับก็เพิ่งจะพาทีมบุกไปแพ้ราชบุรีสองต่อสามก็เป็นเกมสุดมันประจำสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันก่อนเจอชลบุรีพวกเขารั้งอันดับเก้านะครับผลงานสิบสามเกมชนะห้าเสมอสามแพ้ห้ามีสิบแปดคะแนนสภาพทีมจะได้เดนิสวิลาเนว่าพ้นโทษแบนกลับมาคุมแดนกลางส่วนเฉลิมพงษ์เกิดแก้วที่ศีรษะแตกต้องเย็บสิบเข็มยังพร้อมคุมแผงหลังแต่ว่าที่ยังเล่นไม่ได้แน่ก็คือมาโกซาเนกที่ต้องใช้เวลาเรียกความฟิตอีกสักระยะหนึ่งท้ายความหวังแนวรุกจะเป็นความเมคารีคารีคอเบน่าอัปเปียคูบี้และก็อามาดูออตตาร่ารวมถึงอับดุลฮาฟิดบือรายเฮงครับส่วนฝั่งทีมเยือนชนะในลีกมาสี่เกมรวดล่าสุดเนี่ยคือการสยบบุรีรัมย์ สองศูนย์ ในบ้านผ่านสิบสามนัดลูกทีมของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐรั้งที่สี่นะครับชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สามเก็บไปยี่สิบสี่คะแนนตัวเจ็บยังหน้าเดิมนะครับอันโตนิโอแสนใจรักที่ลงไม่ได้แน่นอนส่วนนพดลโคชพายุยังต้องเช็คความฟิตแต่ไม่น่าเป็นปัญหาเพราะว่าบุคลีเหลมดีพร้อมแทนได้เรโตเคลิชครับที่ไม่ได้เล่นเกมกับบุรีรัมย์ก็พร้อมจะกลับมาคุมแผงหลังส่วนเกมรุกเดนิสมูริโลกับจินดี้คันยุกจะได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าแล้วก็มีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญคอยปั้นเกมเหมือนเดิมสองทีมนี้เจอกันมาสิบสองครั้งนะครับตัวเลขสวยเลยครับชลบุรีชนะสี่โคราชชนะสี่และเสมอกันไปอีกสี่ส่วนฤดูกาลที่แล้วเลขแรกชลบุรีชนะ สามหนึ่ง เลขสองโคราชชนะ สองศูนย์ ก็เป็นสามแต้มแบบบ้านใครบ้านมันครับปิดท้ายเกมวันเสาร์ที่แพทสเตเดียมคู่นี้พลาดไม่ได้เลยครับเริ่มเขี่ยบอลหนึ่งทุ่มตรงสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี จะรับการมาเยือนของ The Rabbit บี จี ปทุม ยูไนเต็ดดูสดได้ที่ เอ ไอ เอส Play ช่องทางเดียวและนี่คือการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่เพิ่งจะแยกทางกับการท่าเรือเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วครับและมาเริ่มต้นทำงานกับ บี จี เป็นเกมที่สองหลังจากนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แพ้หนองบัวไปหนึ่งประตูต่อสามฝั่งเจ้าบ้านผลงานไฉไลมากนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มเชียงราย สี่ศูนย์ เก็บชัยชนะไปแล้วหกนัดเสมอสามและแพ้ไปสี่มียี่สิบเอ็ดคะแนนก็รั้งอยู่ที่หกของตารางภายใต้การนำของโค้ชอูสราวุตรีพันธ์ที่ไม่มีตัวติดโทษแบนแต่อาจต้องประเมินโกซุนกีที่บาดเจ็บในจังหวะแย่งมงกับแดเลแล้วก็ตกลงพื้นเนี่ยไหล่กับทั้งคอเนี่ยอักเสบอยู่นะครับตอนนี้อยู่ช่วงของการพักฟื้นถ้ากลับมาเล่นไม่ทันตรงนี้นะครับก็มีตัวตายตัวแทนอยู่แล้วเพราะว่าสิบเอ็ดตัวจริงของโค้ชอูที่จัดในเกมที่เอาชนะเชียงรายมาระบบการเล่น ห้าสองสาม ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับเป็นฟอร์มที่ดีมากๆด้วยประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภากองหลังเอเลสดอลเลาะธนบูลเกษารัตน์และก็ดาบิดโรเชล่ายืนสามเซนเตอร์นะครับและเวลาเซตบอลเกมรุกเนี่ยก็จะปรับเป็นหลังสี่ดันธนบูลขึ้นไปเป็นตัวในการออกบอลเป็นตัวฟรีในเกมรับนะครับไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปตรงกลางหรือว่าเป็นกองหลังก็ทำได้อย่างเนียนตาส่วนริมเส้นนะครับฝั่งขวาเป็นฟิลิปโรเลอร์ซ้ายเป็นเควินดีโรมรามมิดฟิลด์ศิวกรจักกุประสาทคู่กับเซกิโอโซเรสและก็สามแนวรุกปกรณ์เปรมพักบดินผาลาและเนลสันโบนิยาครับส่วนฝั่งทีมเยือนหลังจากที่แพ้หนองบัวก็หยุดสถิติไม่แพ้ใครทุกรายการรวมแปดนัดผ่านสิบสามเกมนะครับชนะแปดเสมอสองแพ้สามในลีกมียี่สิบหกคะแนนอยู่อันดับสามสภาพทีมตอนนี้หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยมีปัญหาแนวรับบาดเจ็บตอนนี้กลายเป็นแนวรุกกองหน้าเจ็บกันระนาวเลยนะครับเดียโก้หลุยส์ซานโตตอนนี้ก็ลงซ้อมแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มรูปแบบนะครับส่วนปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ที่เจ็บแฮมสตริงเนี่ยก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับคาดว่าอาจจะมีโอกาสลงสนามในเกมต่อไปหรือไม่แน่อาจจะมีชื่อเป็นสำรองในเกมนี้ก็ได้ส่วนเจนรบสัมภาวดีต้องพักยาวนะครับก็เชื่อว่าดุสิตเฉลิมแสนจะยังคงยึดระบบการเล่น สามห้าสอง อยู่แล้วนะครับเป็นแกนฉัตรชัยบุตรพรหมเฝ้าเสาเกมรับสามประการหลังอิราฟานวิกเตอร์และก็อันเดสตูนเยสต้องเรียกความมั่นใจกลับมาหลังจากที่ฟอร์มไม่ค่อยดีในเกมที่แล้วริมเส้นนะครับสันติภาพจันหง่อมน่าจะกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงทางฝั่งขวาอาภิสิทธิ์สุรดาก็อาจจะกลับมาประจำการฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันส่วนมิดฟิลด์นะครับเป็นฉัตรมงคลทองคีรีเล่นเกมรับแล้วก็วางสารัตอยู่เย็นกับชวัฒน์วีรชาติเดินเกมบุกส่วนคู่หน้าเป็นโอกาสของสุมัญญาปุริสายจับคู่กับธีรศิลป์แดงดาครับสองทีมที่เจอกันมา ยี่สิบ ครั้งผลงานการท่าเรือชนะหก บี จี ชนะเก้าและก็เสมอกันไปห้าครั้งส่วนปีที่แล้ว บี จี เก็บเรียบนะครับไปกลับเลขแรกบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ส่วนเลขสองเนี่ยย้ำชัยได้อีกสองประตูต่อหนึ่งไปดูเกมวันอาทิตย์ครับยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือครับเกมระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดรับการมาเยือนของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเตะหกโมงตรงนี่ก็เป็นเกมที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีซึ่งจะมีการถ่ายทอดให้ดูสองช่องทางนะครับ จี เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ความพร้อมของเจ้าถิ่นที่มีไอตันซินวาอดีตกุนซือของเชียงรายยูไนเต็ดคุมทัพเนี่ยแพ้สี่เกมรวดแล้วนะครับจบบ๊วยของตารางเพิ่งเก็บไปได้แค่หกคะแนนจากสิบสามนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปเก้าเกมล่าสุดก็บุกแพ้เมืองทองศูนย์ต่อสองนะครับแล้วกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยจะไม่มีทวินบุตรสมบัติที่โดนใบแดงไล่ออกจากเกมกับเมืองทองส่วนขุมกำลังคนอื่นๆก็ยังพร้อมเป็นตัวเลือกหมดนะครับแผงหลังเอฟซันปาทริซิโอและก็มีเมวินเดลู กับยันนิกโบลี่ล่าตาข่ายส่วนทีมเยือนผลงานไม่สม่ำเสมอนะครับแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อการท่าเรือเละเทะเลยครับศูนย์ต่อสี่หล่นมารั้งอันดับที่แปดมียี่สิบแต้มจากการชนะหกเสมอสองแพ้ห้าสภาพทีมเอเมสันเปเรราไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับแกนหลักอยู่กันครบและก็จะได้ฟิลิเป้อโมริมพ้นโทษแบนกลับมาล่าตาข่ายร่วมกับบิโรซิมาส่วนศิวกรเตตระกูลพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลก็พร้อมในการลงเล่นเช่นเดียวกันสองทีมนี้ยังไม่เคยพบกันมาบนเวทีลีกสูงสุดนะครับก็คงได้วัดกันแน่ไอตันซินวานะครับเคยทำทีมอยู่ในชุดแชมป์ไทยลีกกับทางเชียงรายยูไนเต็ดนะครับและการได้กลับมาทำงานในไทยอีกครั้งหนึ่งก็เกิดจากการแนะนำของคุณฮั่นมิติติยไพรัตน์ที่ปรึกษาประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนี่แหละครับส่วนคู่ต่อมา หกโมงเย็นเกมที่สามอ่าวสเตเดียมเจ้าบ้านต่อพิฆาตประจวบ เอฟ ซี จะรับการมาเยือนของมังกรโล่เงินโปลิสเทโรแฟนบอลดูสดได้สองช่องทางททบ ห้า เอช ดี วัน แล้วก็ เอ ไอ เอส Play นะครับเจ้าถิ่นต่อพิฆาตได้โค้ชระอิสระศรีทโรเข้ามาคุมทัพต่อจากมาซามิทากิก็จะประเดิมงานแรกในเกมนี้เลยส่วนผลงานที่ผ่านมาจมอยู่ในโซนแดงนะครับเล่นสิบสามนัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปแปดมีเก้าแต้มอยู่อันดับสิบสี่ส่วนด้านล่าสุดบุกพ่ายหนองบัวศูนย์ต่อหนึ่งสภาพทีมวิเลนโมต้าที่โดนแบนเกมที่แล้วจะกลับมาลงเล่นได้ส่วนแนวรุกนะครับเมธีสารคำธิดายุบรรหารหรือแม้แต่อภิชาติเดนหมานก็พร้อมในการเป็นตัวเลือกและก็ตาอัวเป็นคนเดียวที่ยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหลังจากชนะสุพรรณ หนึ่งศูนย์ ผลงาน สิบสาม นัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ห้ามีสิบหกแต้มอยู่อันดับสิบเกมนี้ครับขาดสองแกนหลักอย่างธีรเทพวิโนไทยกับกระดกพลปุษปาคมที่ติดโทษแบนใบเหลืองสะสมครบสี่ใบส่วนเอมันโดรปาลิสตาก็กลับมาเป็นตัวสำรองเกมที่แล้วน่าจะออกสตาร์ตตัวจริงได้เหมือนกันในการล่าตะข่ายร่วมกับเจนภพโพขีและชานุกูลการินครับผลงานการเจอกันซีซั่นที่แล้วแบ่งแต้มทั้งสองนัดเลกแรกบ้านประจวบเสมอ สองสอง เลขสองบ้านเทโรเสมอ หนึ่งหนึ่ง ส่วนการเจอกันทั้งหมดหกครั้งชนะกันไปทีมละสองครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งครับขยับมาดูเกม หกโมงครึ่งกันบ้างนะครับที่มิตรผลสเตเดียมเจ้าบ้านราชันมังกรราชบุรีรับการมาเยือนของพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะคู่นี้ถ่ายทอดให้ดูกันสองช่องทางนะครับ พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกแล้วก็ เอ ไอ เอส Play เรื่องของความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านราชบุรีผ่านสิบสามนัดชนะสี่เสมอสามแพ้หกมีสิบห้าแต้มล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะโคราชไป สามสอง รั้งอันดับที่สิบเอ็ดเรื่องตัวผู้เล่นโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลจะหมดสิทธิ์ใช้งานกฤษณนนท์ศรีสุวรรณเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบสี่ใบส่วนแนวรุกนะครับลองจิวสรวัตรเดชมิตรศรีโชคกันหนูและก็แดเลพร้อมในการลงเล่นทั้งหมดทีมเยือนหนองบัวเพิ่งชนะ บี จี มา สามหนึ่ง มั่นใจสุดขีดเหมือนกันนะครับในเกมตกค้างกลางสัปดาห์ไม่แพ้ใครมาหกนัดติดต่อกันแล้วผลงานชนะหกเสมอสามแพ้สี่มียี่สิบเอ็ดคะแนน ขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดเกมนี้นะครับแกนหลักก็ถือว่าพร้อมในการลงเล่นกันหมดไม่ว่าจะเป็นแฮมิลตันซัวเรสเลอสันเทียมราช ชัดชัยเจียกลาง แล้วก็แอร์ตอนตีราบาซี่พร้อมลุยครับสองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนและเป็นมวยถูกคู่มากเพราะว่าราชบุรีเล่นในบ้านเกมนี้ก็หวังจะดับซ่าหนองบัวที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับปิดท้ายอีกหนึ่งคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์นะครับคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มที่สนาม True Stadium เจ้าบ้านแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดดูสดในช่องทางเดียวที่ เอ ไอ เอส Play ครับแบงคอกยึดจ่าฝูงมาสองสัปดาห์แล้วนะครับล่าสุดบุกเชือดขอนแก่นยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ผ่านสิบสามนัดชนะเก้าเสมอสองแพ้สองมียี่สิบเก้าคะแนนเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจะได้เฮเบตตี้แฟร์นันเดสผลทดแบนกลับมาประจำการแนวรุกกับระบบการเล่น สี่ สาม สาม ไมเคิลฟาวเคสการ์ดเฝ้าเสาเกมรับมีมาเดลทอมเบียกับเอเวอร์ตันจับคู่เซนเตอร์แบ็คขวาทริสตองโดซ้ายเป็นพีรพัฒน์โนชชัยยาตรงกลางนะครับเกมรับวิสรุตอิ่มอุระและก็มีธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับปกเกล้าอนันต์ขับเคลื่อนเกมส่วนสามตัวรุกเฮเบตตี้ ฟาร์นันเดสกลับมาร่วมงานกับทางวันเดนลุยส์อีกครั้งหนึ่งรวมถึงแอนโทนีคาร์เตอร์ส่วนฝั่งเมืองทองครับจะมีมาริโอยูรอฟสกี้ผลทดแบนกลับมาคุมทีมข้างสนามได้อีกครั้งหนึ่งส่วนผลงานที่ผ่านมาเปิดบ้านทุบเชียงใหม่ยูไนเต็ด สองศูนย์ รั้งอันดับห้าผลงานชนะหกเสมอสี่แพ้สามมียี่สิบสองคะแนนนะครับเกมนี้ไม่มีลูคัสโฮชาที่เจ็บกับระบบการเล่น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง พีรพงษ์เรือนนินเฝ้าเสานะครับเกมรับเป็นสุพรปีนากาตาโพเป็นแบ็คขวาซ้ายเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละครคู่เซนเตอร์ชาติชายแสงดาวจะยืนกับมาโคบาลินีส่วนมิดฟิลด์นะครับวิรเทพป้อมพันธ์จะกลับมายืนคุมเกมแล้วก็ใช้พิชาอุทรากับบุษกรชัยกุลเทวินปั้นเกมส่วนริมเส้นเป็นวิลเลียนป๊อปซาดอมิซาเยฟแล้วก็หน้าเป้าคิดว่าคงเลือกความสดของปรเมศอาจวิไลในการออกสตาร์ทก่อนสองทีมนี้เคยเจอกันมายี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับแบงคอกชนะสี่ครั้งเมืองทองชนะสิบเอ็ดครั้งแล้วก็เสมอกันหกครั้งส่วนซีซั่นที่แล้วเลกแรกแบงคอกบุกชนะก่อน สองหนึ่ง ส่วนเลกสองนะครับเสมอกันที่บ้านแบงคอกไปสองประตูต่อสองนี่คืออีกหนึ่งเกมสำคัญของการเจอกันเพราะว่าเป็นการเจอกันของอดีตกุนซือและก็นักเตะของทั้งสองสโมสรนะครับโค้ชแบนเองเนี่ยเคยทำเมืองทองเป็นแชมป์ไทยลีกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เคยทำทีมเป็นแชมป์ฟุตบอลแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพด้วยอีกหนึ่งสมัยส่วนทางฝั่งของมาริโอยูรอฟสกี้ก็เคยเป็นอดีตนักเตะของเมืองทองในยุคประสบความสำเร็จยุคไร้พ่ายในปี สองพันสิบสอง จากนั้นเนี่ยก็ย้ายไปเล่นให้กับแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยแหละครับสร้างสถิติมากมายถึงแม้ว่าทีมจะไม่ได้เป็นแชมป์แต่ก็เป็นช่วงที่บอลของ บี ยู เล่นมันมากๆพร้อมกับลูกยิงสุดสวยที่มาริโอยูรอฟสกี้ได้ทำทิ้งไว้ให้ในสนามแห่งนี้การเจอกันสนุกแน่นอนนะครับเป็นบอลที่มาริโอก็กระหายด้วยเพราะว่าเพิ่งจะพ้นโทษแบนกลับมาสองเกมที่ผ่านมาก็คงจะคันไม้คันมือนะครับสั่งการอยู่ด้านบนปล่อยให้ดานโยเซียกาช่วยในการประสานงานพอลงมาสั่งเกมได้เองแน่นอนแหละครับ motivation วิธีการเล่นมันกลับมาทั้งฝั่งของโค้ชแบนระบบก็มีความมั่นใจก็มีและที่สำคัญนะครับมันต้องชี้วัดเรื่องการยืนระยะซึ่งแบงคอกมีปัญหามาตลอดโค้ชแบนต้องเน้นแน่นอนน่าดูทุกคู่นะครับไม่ใช่เพียงแค่คู่ใหญ่ดูได้ทั้งฟรีทีวีที่ผมบอกไปแล้วก็ เอ เอส Play อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้เดี๋ยวมาคุยกันต่อหลังเกมจบในทุกๆวันแล้วก็เจอกันในรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ